เครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ในแบบที่ใช่ของคุณต้องเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld กันหน่อยนะครับ ซึ่งผมเองก็จะเอามาพูดคุยในเรื่องของตัวประสบการณ์ของการใช้งานแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าตัวผมเองก็ได้จับตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld มากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับ ต้นกำเนิดก็คงมาจากการที่ผมเองได้ไปงานโตเกียวเกมโชว์นั่นแหละในปีก่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ลองสัมผัสกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาในตลาดของทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นที่เขาเข้ามาทำการตลาดโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งบางรุ่นบางแบรนด์ในวันนี้ก็ยังคงไม่มีการเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยของเราอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ตัวโมเดลที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆสองรุ่นนี้ที่ผมยกตัวอย่างเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็เรียกว่ามีการเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตัวหน้าจอใหญ่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะครับ กับทางช่อง aconztv กับของแบรนด์ OneXPlayer นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง OneXPlayer Thailand นะครับ ก็เข้ามาดูแลในตรงส่วนบริการหลังการขายตรงส่วนนี้นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สีดำทะมึนตัวนี้เลยก็คงเป็นใครไม่ได้นะครับ กับตัว ROG ALLY X นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเองก็จะเอาตัวมุมมองของการใช้งานเครื่องเล่นเกมพกพาในสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โห หลายๆคนอาจจะลืมคิดไปเลยก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะคิดได้ก็ต่อเมื่อที่เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของมันนั่นแหละนะครับ อ่า ซึ่งสิ่งต่างๆมันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะหลายๆคนก็มาบอกจุดดีจุดเด่นต่างๆ เพื่อนๆก็คิดวิเคราะห์แล้วว่าเออมันใช่นะครับ แต่พอซื้อมาแล้วเออมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแบรนด์นะครับ ย้ายค่ายไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ผมเองก็จะเอาจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อ่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld แบรนด์นั้นต่อไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ขอยกออกมาเป็น สาม จุดแล้วกันนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้มองเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวขนาดนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆนะครับ ซึ่ง สอง รุ่น สอง โมเดลนี้ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างใน สาม ส่วนที่ผมพูดมาเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ เอามาในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ กับในเรื่องของตัวขนาดหน้าจอนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าในเมื่อมันเป็น พี ซี Handheld นะครับ มันก็ต้องมีขนาดเล็กกระทัดรัดใช่ไหมครับ พกพาง่ายนะครับ Ally X ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้ว ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ พกพาง่ายสะดวกใช่ไหมครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆได้ลองสัมผัสนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่มีขนาดหน้าจอ ที่ใหญ่กว่า เจ็ด นิ้ว เพื่อนๆอาจจะเริ่มที่จะเออ เจ็ด นิ้วมันดูเล็กไปแล้วนะ แปด นิ้วหน่อยนะครับ มันก็ดีกว่านะ เออ อันนี้จะเริ่มมีความคิดออกมานะครับ เพราะผมได้ลองสัมผัสกับขนาดหน้าจอทั้งสอง ขนาดหน้าจอต้องบอกเลยนะครับ แปด นิ้วขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นขนาดสำหรับเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ในยุคต่อไป นะครับ ในยุคต่อไปเลย เพราะว่าในเรื่องของการแสดงผลของตัวเกมต่างๆ มันให้ความตื่นตา นะครับ จัดจ้านมากกว่าขนาดหน้าจอที่อยู่ในระดับแบบ เจ็ด นิ้วอย่างชัดเจน อย่างชัดเจนเลยนะ เพื่อนๆ อืม ดังนั้น หน้าจอ ขนาดหน้าจอเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ เมื่อมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เพื่อนๆก็ต้องมาชั่งน้ำหนักอีกนะ เพราะขนาดหน้าจอที่ใหญ่มันก็ต้องแลกมาด้วยขนาดพื้นที่ที่ต้องเพิ่มขึ้น และก็เรื่องของตัวน้ำหนักที่ต้องเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ อืม แต่ถ้าเพื่อนๆมองแล้วว่าโอ้ใหญ่ขึ้นมาประมาณนิ้วหน่อยๆ รับได้ เพราะยังไงก็ยังมีขนาดที่เล็กกว่ากินพื้นที่ที่น้อยกว่าการแบกตัวโน้ตบุ๊กพ่วงอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ลองชั่งกันดูนะครับ แต่ผมมองเลยว่าหน้าจอเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ต่อไป การที่จะได้รับ ประสบการณ์ของการเล่นเกมตื่นตา ที่ดีที่สุดนะครับ ที่มากขึ้นแล้วกันนะครับ ผมมองว่าต้องมีขนาดหน้าจอที่มากกว่า เจ็ด นิ้วแล้ว นะครับ มากกว่า เจ็ด นิ้วแล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อ ไอ โอ ต่างๆนะครับ ที่ built in มาให้เลยนะครับ ถ้าเป็นของทาง allyx เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่แล้วว่า Type C นะครับ ใหม่ๆก็ Type C กันหมดแล้วนะครับ ความเร็ว speed สูงๆนะครับ ไมโครช่องสล็อต micro เอส ดี card นะครับ ก็ใส่มาให้นะครับ แต่พอมาเป็นของทาง OneXPlayer รุ่น ทู Pro ตัวนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องของความใหญ่ความหนาที่มันเพิ่มขึ้นมาตามขนาดของตัวหน้าจอก็ไม่ทำให้มันเสียเปล่านะครับ ก็เรียกว่าพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ให้กันมาครบครันนะครับ กับ ไอ โอ ต่างๆ ซึ่ง ผมก็ต้องบอกนะครับว่าตัวพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความรำคาญหลังจากที่เริ่มใช้งานนอกเหนือจากการเล่นเกมแล้วก็ได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะเริ่มมาเอามาใช้งานในทางด้านออฟฟิศมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมนะครับ พอมีพอร์ตเชื่อมต่อที่มากขึ้นนะครับ ของทาง OneXPlayer นั้นมีแบบ Type A มาให้เลย ในเรื่องของตัว thumb drive นี่แหละนะครับ ที่ thumb drive ถ้าใครอยู่ในการทำงานกับออฟฟิศอยู่ ผมก็เชื่อนะครับ ยังคงเป็น thumb drive พอร์ตเชื่อมต่อที่ยังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็น Type A ของ OneXPlayer เสียบปุ๊บได้เลยนะครับ พร้อมโอนถ่ายไฟล์ Copy ไฟล์ ใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นของ Ally X นะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ตามที่มีพอร์ตเชื่อมต่อเพียงแค่ Type C นะครับเพื่อนๆก็ต้องหาอะแดปเตอร์ให้วุ่นวายหรือว่าต้องติดไว้ด้วยอย่าทำให้หายนะครับเพราะถ้าเกิดมีการใช้งานขึ้นมามันจะงานเข้านะครับมันจะงานเข้านะครับดังนั้นก็ดูกันให้ดีๆนะครับว่าเราจะใช้งานอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเอามาเล่นเกมอย่างเดียวนะครับทุกอย่างดาวน์โหลดบนอินเทอร์เน็ตอยู่บนคลาวด์กันหมดแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับอันนี้ต้องบอกได้หลังจากที่เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของแล้วเท่านั้นนะครับตอนแรกยังมองไม่เห็นหรอกนะครับว่าเฮ้ยไม่จำเป็นแล้ว Type A จะมีทำไมนะครับ Type C กันหมดแล้วนะครับแต่พอตอนใช้งานจริงๆมันจะรู้นะครับอันนี้แหละนะครับต้องดูกันให้ดีๆกับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมจะหยิบออกมาให้เพื่อนๆเป็นตัวตั้งข้อสังเกตในการเลือกซื้อเลือกใช้งานและกันก็คืออุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆของตัวแบรนด์นั้นๆนะครับว่ามันสามารถที่จะเข้ากับค่าย Third Party กันได้เยอะหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นของตัวเองเลยนะครับของตัวแบรนด์ตัวเองเลยอย่างเช่นของทาง OneXPlayer นะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับตัว Joy Controller นะครับก็มีแบบ ไร้สายนะครับถอดเข้าถอดออกได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวการ์ดจอที่เป็นแบบ external นะครับก็สามารถที่จะเอามาเพิ่มศักยภาพของตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ได้นะครับแต่พอมามองหลายๆแบรนด์นะครับก็อาจจะมีแต่ตัวเครื่องเล่นเกม พี ซี Handheld เป็นตัวหลักนะครับอาจจะมีตัว docking นะครับแท่นชาร์จอะไรแบบนี้ออกมาเสริมบ้างนะครับซึ่งผมก็มองว่าค่าย Third Party ต่างๆก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับถ้าได้ใช้ของที่มันมาจาก Official เหมือนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราลองมาดูในตอนนี้นะครับของทาง ROG ALLY เองนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าตัดพอร์ตเชื่อมต่อ เอ็กซ์ จี Mobile ออกไปแล้วนะครับกับตัวการ์ดจอแยกนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าของทาง อาร์ โอ จี เองนะครับจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรที่มาจาก Official ของเขาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมเห็นเห็นก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว docking ใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของตัว Joy Controller นะครับที่ มีมา support ให้กับการใช้งานกับตัว ROG ALLY อยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมองกันดูนะครับว่าตัวแบรนด์ใดมีตัวระบบ Ecosystem ในทางด้านของตัวฮาร์ดแวร์ให้มันเยอะแบบอย่างครบครันให้ได้เลือกใช้งานเยอะหรือเปล่าอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะมาช่วยทำให้การเลือกซื้อการใช้งานของตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ของเพื่อนๆนั้นดูแล้ว มีความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียดองเสียดายกันทีหลังนะครับแต่ทำไมผมไม่ได้บอกในเรื่องของตัวสเปคเลยนะครับไม่ได้พูดโฟกัสในเรื่องของตัวสเปคของตัวแรมของ ซี พี ยู ของตัว เอส เอส ดี เลยนะฮะเพราะผมมองว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดเยอะแล้วเงินที่เพื่อนๆจะจ่ายไปกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ในระดับแบบ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับสเปคตัวท็อปๆกันเรียกว่าไม่ได้หนีห่างกัน นะครับ อาจจะมีในเรื่องของการเรียกชื่อแค่ต่างกันแค่นั้นนะครับ แซด วัน Extreme นะครับของทาง OneXPlayer ก็ใช้เป็นตัวชื่อโค้ดของตัวซีรีส์ไปนะครับ แต่ถ้ามาดูในเรื่องของตัว performance แทบจะได้ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ให้เรามาลองดูในตัว อื่นๆนะครับ ที่มันจะเป็นตัวช่วยนะครับในการใช้งานหรือว่าการเล่นเกมของเราดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกเลยหน้าจอนะครับ ตอบโจทย์ไหมเล็กใหญ่นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อมีให้ครบครันตามที่เราอยากจะใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของตัวอุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆ นั่นเอง และนี่แหละครับก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับกับการเลือกซื้อเลือกใช้เครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ในแบบฉบับของ aconztv นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมีอะไรที่ยังคงมีความสงสัย หรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับหรือว่าประสบปัญหาในการใช้งานตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ก็เข้ามาพูดบอกมาบอกกล่าวกันได้สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ